ขนาดอยู่เฉลิมพระเกียรติอยู่ยังให้ลูกเขาซื้อให้เลย
ไอ้ตัวไม่ออกเลย
ครับสวัสดีครับ พักเที่ยงครับ
แต่บ้านกวดไม่รู้ตรงไหน
หุงข้าว กับข้าว เอ้า มาได้ไง
เอ้าเดินมาครับ
เดินมา
ครับ
อ้าวรู้สึกว่าจะกวนเหมือนเดิมเนี่ย
เดินมาจากรถนี่ไงเขาอยู่ตรงนี้ก็เดินมานี่ใครจะขี่รถมาตรงนี้เนี่ยบ้า
ไง ใช่ไหม โอ้สบายดี
ชนมันต้องยกมัน
ก็สบายดีครับ
สบายดีสบายดี
ต้องชนหนอ
โอ
ต้องมาคุยกันค่าแรงก่อนนะไม่ได้หรอก
้
ไปซื้อยางมาสูบเราดีกว่า
เอาแพงไม่ได้
ฮะ
เอาแพงค่าคนครับคนครับ
อะไรนะ
จ้างวันเท่าไหร่ครับ
ไหนโอ้วันละสองร้อยเยอะแยะ
สองร้อยเยอะแยะ จอดนอนข้างเมรุเหมือนกันนะ
<laughs> โอ
ไอ้โย
้ย
สองร้อยก็พอแล้วนะจอดนอนข้าง
เออ
ก็วิ่งวันละสิบเที่ยวก็พอสองร้อยเนาะ
เออเออ
อืม ก็ไม่เป็นไร
โดนไล่รถออก
<laughs>
เพราะว่าสมบัติยาอยู่แล้วมันเข้าเสียยาก
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันต้องทำใหม่
ฮะไม่
ก็ไอ้ธงขับตั้งแต่นุ่นเอาอะไรผูกเต้นหมดเห็นไหม
มัน นั่นแหละเอายางอ่ะ
ยางผูกเขาไม่ทำกันแล้วสลักก็หลวมหมดแล้ว
ยางมันก็อย่างนั้นแหละ
ใส่หมวก S S D L G แต่ขับโปเกโก้
แต่งอย่างเท่เลยอ่ะ
อะไร
ได้ไปดูยังไง
เห็นแล้ว
สมัยนั่นแหละเขาแต่งอย่างเท่เลยกระจกเหมือนรถทัวร์เลย
กระจกรถทัวร์ เตรียมการแกลลอนไว้ให้ดี
น้ำมันนี่เต็มถังใช่ไหมเนี่ยหรือเกหลอก
ครับเต็มถัง
เกหลอกวะ
อืมเต็มถังปุ๊บเลยแหละ
ใช่เต็มถังเลยขับไปครับ
เอาเติมมีแต่คุณคุณ
ขับกลางทาง
มันเสียงมันแตกๆกันนี่นะยังยังขับเองมัน
ดังอะไร
ดังยังไงก็ไม่รู้
มันฉีดเปล่า
ก็ไม่รู้นะ แต่แม้แต่หัวฉีดมันไม่น่าที่จะสตาร์ทง่าย
หนูมันเข้าไปตายในห้องเผาให้
น่าจะดังไม่กี่ก็วาว
ให้ช่างเขามาช่างเขาดูเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับวาล์วเขาว่างั้น
เกี่ยวกับอะไรล่ะที่มันดังกักกัก
ก็เกี่ยวก็ว่าลองไปเช็คหัวฉีดดูก็เช็คหัวฉีดก็อันละเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมล่ะ
โอ้ขอฝาท้ายเลย
โอเคคนหิมโดยเฉพาะวะ
แต่มันดังมันมันเขกแรงไงมันเขกแรง
นั่นแหละเคกแรงจนเคกแรงแก๊ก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 เหมือนเหมือนกับเขา remap มาแบบ นั่นน่ะให้มันวิ่งอ่ะ
อยากรู้ต้องให้เขาเสียบดูเลยรู้เลยว่า
ก็นั่นไง
ช่างโยก็ได้ช่างโยก็มีตัวเสียบอยู่ดิ
ไอ้บางทีเราจะใส่ก้อนใหญ่ก็ได้
โยไหนอ่ะ
เรียนขี้เกียจเลย
ที่โยทำไฟอยู่ชายใหญ่อะที่อยู่นั่นเขาก็มีตัวเสียบให้เขาไปจิ้มดูเลยอะไรมันจะขึ้นหมดอะ
มันไม่มีตังค์นี่เด้ สำคัญเลยถ้าเขามาจิ้มให้เขาก็ต้อง ให้ตังค์เขาหน่อยเลย เฮ้ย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 มาลงมาทำไมอ่ะ ฮะ รถหนักหรือรถเบาน่ะนะเอา
มันยุบลงมาเลยโอ้
เออที่ถ้ารถแต่งงานรู้ขึ้น
โอ้รถเขาแรงดิ ดินอย่างแข็งโอ้เหยียบขึ้นนะปัน
อะไรไม่นานกลัวไม่ปลอดภัยเหรอ
ที่อยู่ดีนะเอาไปทีนู่นแข็งโป๊กเลย
ฮะ เนี่ย
ไม่มียุบเลย
กดอย่างมาก
ไอ้นี่มันเสาอะไรเนี่ย เอเวสวะ หรือไทยหนึ่ง
เสาสล็อตเลยแข็งสูงมาก
เติมจนร้อนยอดถอนไม่มีเลย
สล็อตอะไรเล่นเน็ตยังเล่นไม่ได้
ฮัลโหลเขาดูดงานเหรอ รถอะไร
หุงหุงกับข้าวมาแล้วเราหุงข้าวครับ หุงข้าว
ขอเปิดรถได้ไหม
ทำไมเอาไปใส่เหล้ากักบ่
อ่ะมันบะมันก็นี่ก่อน
เอออย่าถามว่าสุกเด้อเดี๋ยวก็มีคนตอบว่ายังเดี๋ยวก็วันจันทร์วันอังคารนี่ก็ยากอีกแหละ <laughs> ยังไม่สุกเลยเพิ่งวันอังคารนี่ก็ยากอีกแหละ เออวันพุธเนี่ย
อืมกะจะปาวันอังคารก่อน
อืม <laughs>
เออสาม
ช่างขุม
ทีมงานบ่ายทำ
นี่ไง อนุติดมวยนะตามสูงมวย
เรายังไม่จากกันอีกนะก็เรานี่
อืม
ต้องห่วงอ่ะ ไปไหนก็ไม่มีพลาด
ทีมงานนี้ไม่พ้น ของอร่อย
โอ้มีตำบักฮุงน้ำ
เออ
เอาเรียกใส่ได้ลงไปยัง
ไม่กลัว
ไม่รถ ไปแล้วอ้าวน้ำแข็งนี่ซื้อมาให้แล้วเปล่า
นะครับกินข้าวครับกินข้าวเที่ยงกันได้ลุย
ก็เอาลงแล้ว
ไปแกงแต่เช้านี่
งานต่อ
ไปประโคนชัย ไปดูงาน
ขับรถรอบโลก
<laughs> เบิ่งทรงเต็ดเบิ่งเบิ่งทรงไป มันไม่น่าที่จะติดเมื่อกี้นะ แต่ถ้าสองร้อยไม่ติดนะ สองร้อยมาขุดขนาดดินโคลนยังไงก็ไม่ติดเมื่อกี้ ไอ้รถนี่ทำไมมันติดดีนะ
ของปลอม
สงสัยมันเมื่อกี้ของเท
โอ้ยาคนขับไม่เป็น
<laughs>
มันถึงติด
เออติด
โอ้
มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า แล้วพี่ชายขับอีก
ไม่ยอมอีกไอ้
ลองดูนี่หน่อย
โอ้วันนี้มีส้มตำ
เต็มกล่องแน่นอนหรอกพี่
กระบะสูงกว่าเขาด้วย เดี๋ยวได้เสียงปราด
ไม่กลัวครับรุ่นนี้เทไหล
<laughs>
ลองดูเข้าใหม่
มาพี่ชายไหม
เอา
มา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 เชิญ
ไป
กล้องมาค่อยถือกล้องค่อยถือ
เชิญเชิญ
เอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อนอีกแล้วเอาก่อนอิ่มก่อนนะต้องเก่งคงกิน
เงี้ยนะ
ก่อนอิ่มก่อน
เดี๋ยวเย็นนี้พาไปขอพระเดี๋ยว เดี๋ยวพาไปขอจานพระ
ครับโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับขอตัวไปกินข้าวก่อนครับ
ยัง ยังยังยังกินเลย กินไป
เออจานหมดบ่
โอ้เดี๋ยวกินกับหม้อเด้อ นั่นว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวกินกับหม้อนะ <laughs> นั่น เป็นเหมือนพระเลยบอก
ครบไปละ
พระยังกินกับบาตรเนาะ เราก็กินกับหม้อ
ใช่ สองคนน่ะ
มาเอาถุงนะ
อันนี้ไหม
นะนี่ใส่ใส่ถุงกินด้วยก็ได้เลย
ใส่ถุงนะ มันไม่มีถ้วยไม่มีจานเนาะ
ถ้วยมันไม่พอกันตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม
กับชาเนี่ย
กินไปกินไป เดี๋ยวใส่ถุงใส่แต่ถุงกินก็ได้ไม่ยากหรอก
ข้าวเช้าเนี่ย
เดี๋ยวใส่ถุงบ่มาย่างไม่ใช่ทุ่งกันเนาะ
อืม เออ
ให้แกอาจารย์พูดไป
ยุบ ยุบแมงตัวเท่าแกกี่ติงออยปีเองติงปีตัวดอลกี่ติงตีด เตะ บะเลือดจ้าโอ้ยนู่นเลย
เองกินก่อนเลยเองกินก่อนเอาเราแล้วเขาอยู่นี่เลยเขาไม่ไปไหนหรอกเรากินก่อนเอา
นู่ จ้าจ้าเออเอา ตะโม เออนู่นไห้ซี่ยังกนูเวียสเรนะเองไม่ตัวชี้ยาเลย
อ่าเลยทีมงานเลย
ทีมงานอาราธา
ประมาณห้าดู
นู่นไง
แล้วราคา
<laughs> โอ้
งานเนี่ย
เดี๋ยวเมียหนี
น่าสงสารนะ
เอา
ช้อนเยอะแต่จานไม่มี
เมื่อเช้าได้พ่วงไหมแม่โคอ่ะ
พ่วงให้โน
อ๋อไอเราก็ไม่รู้
พวกมันเนาะดูในคลิปอยู่อ่ะถ้าถ่ายอ่ะ
อืม นี่ นนถ่าย
ผมไม่เห็นว่ะผมอยู่หน้ารถเอง
รถพี่ปิดไว้ดิ
ฮะ
แล้วรถพี่ดังไว้ดิพี่ถ่าย
ถ่ายคลิปเอไอเราจะจมอีก กินเห็นนี้มัน
อืม
ขี่ไปดูเลย
อืม
ครับกินข้าวกันครับบ๊ายบายครับ